ใส่ไงครับผมใส่ไงพี่น้อง นี่ครับ ใส่เอฟเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มาพอกับบ่าวแจมพาลุยครับผมเอาครับพี่น้องก็มาพอกันใน EP นี้เนาะ บ่าวแจมก็สิพามาต่อกบครับผมพี่น้อง ก็ต่อ เหยื่อเก่าเหยื่อเดิมครับผมเป็นเหยื่อปลาสับเนาะ คุกกะปิครับผมพี่น้องมานี่ก็มาออกไม้ อยู่น้ำปลาอ้อยก็ไล่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็เอามาทั้งเบิด 12 หลังครับผมพี่น้องก็สิต่ออยู่ปลาอ้อยแล้วก็ ออกตรงไฮตรงน้าเนาะครับเนาะ อ่ะครับก็รอลุ้นรอชมน้ำกันพี่น้องว่าจะมีโตมีแต้มบ่ครับพี่น้อง รอลุ้นน้ำบ่าวแจมเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้พ้อกันก็เป็นอาทิตย์เลยครับผมพี่น้อง บ่าวแจมก็ ไปเฝ้าไข่ลูกเนาะครับเนาะลูกบ่สบายครับผมพี่น้องอากาศหนาวเด็กหน่อยบ่สบายหลายครับผม ช่วงนี้ ก็เพิ่งมาเปิด คลิปแรกคลิปนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นรอชมน้ำกันพี่น้องไปครับเดี๋ยวสิมืดค่ำสะก่อนนะครับ เอาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแจมขออนุญาต ทิ้งท้ายด้วยลังนี้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอมาลุ้นน้ำกันครับผมก็น่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับผม ว่าจะมีโตมีแต้มให้พี่ให้น้องได้ชมบ่ครับผม รับมาต่อกบ12หลังนะครับผมพี่น้องไป สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้านะครับ นี่ก็ได้เวลาเฮามากู้ รอบกบแล้วครับผมก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับผมว่า สิหมานบ่ครับผมสิมีตัวมีแต้มให้พี่ให้น้องได้ชมบ่ครับผม12หลังเนาะครับเนาะไปครับ มาครับพี่น้อง รุ่นหลังแรกครับผม หลังแรกบ่เข้าครับผมไป หลังต่อไปเลยครับ มาครับผมพี่น้อง หลังที่สองกันเลยครับผม เมื่อคืนก็ รถดูดเขาอยู่ช่วงนี้ครับผม บ่ฮู้ว่า กบมันสิเข้าบ่ ย่านมันตื่นอยู่ครับผม คืนนี้ มาลุ้นมาชมกันครับ หลังที่สองครับผม โตให้บ่ล่ะ โอ้ มีโตอยู่ครับ ตัวน้อยครับผม นี่ ติดตัวน้อยตัวงามอยู่อ่ะเก็บเลยครับผมหลังนี้ มาครับผมพี่น้อง หลังนี้ จะมีตัวมีแต้มบ่ครับผมเพราะว่า อยู่ติดกับหม่องเขาดูดเขาเนาะเนี่ยพี่น้อง ดูดไปเมื่อคืนนี่ครับผม ย่านกบมันตื่นอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เขาให้บ่เนาะ โอ้ อู้เขาอยู่ครับผม นี่เขามา3แต้มเลย ใส่ซ้ำกันครับ หลังที่สองเลยครับผมนี่ ตัวนี้เขา3แต้มครับ ฮะ เก็บครับผม มาครับผมพี่น้อง หลังนี้อยู่ติดป่าอ้อยนะครับเนาะ เมื่อกี้ก็เขาไป ยกอยู่หลังป่าอ้อยแล้วครับผมบ่เข้าครับพี่น้องน้ำแห้งพร้อม อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ครับน่าจะมีลุ้นนะครับผมเพราะว่า หลังนี้ปีที่แล้วพ่อแจมใส่3ตัวนี่แหละครับนี่จุดนี้ มาลุ้นเบิ่ง ยังมีกบบ่ปีนี้ อู้อู้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง บ่มีโอ้ย กินเหยื่อจนเบิด อ้วนอุปุ อ๋อนี่ครับ มาแล้ว แต้มใหญ่มาแล้วครับผม นี่ พี่น้อง โอ้ยตัวนี้ ใส่สวยเลย แต้มใหญ่แล้วครับผม อ่ะเก็บครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปเรื่อยๆครับ อ่ะครับผมพี่น้อง ก็สิเหลืออยู่3หลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมเบิ่งครับว่าจะมีตัวมีแต้มบ่ ไปครับ ลุ้นหลังนี้เลย นี่ใส่ติดโพ้นไว้คือบ่ล่ะ โอ้ ทรงคือ โอ้เหยื่อเยอะเก่าอยู่ บ่คือเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีกบเลยครับ ไปครับ มาครับผมพี่น้องมาลุ้นหลังนี่ ก็ต่อทิมไว้อยู่ปากสระนี่แหละครับผม ลุ้นเบิ่งมีโตมีแต้มบ่ คือจังมุนๆครับผม ปกไว้อย่างดีนะมันคือมุนอุ้ย มีโตมีโต โอ้ ปอด ใส่เอฟเลยครับตัวนี้ ไอ้ยา ตัวใหญ่ครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ไอ้ กบเถาครับผม ถือกบเถา เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน ตัวนี้เป็นแงบนะครับผม โอ้ยตัวเดียวเต็มเลยครับ พี่น้อง โอ้ยหนักพร้อม ตัวเดียวเต็มอะยะ โอ้ ตัวใหญ่คักเลยตัวนี้ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง โอ้ ใส่ยักษ์ใส่ยักษ์ตัวนี้ ปาดกบเถาครับผม อ่ะเก็บครับ โอ้ยหมานหมาน มาครับผมพี่น้อง มาหลังสุดท้ายท้ายสุดครับผม ว่าหลังนี้มีอาการนะครับ เบิ่งจากทางปาก เบิ่งจากปากทางเขานะครับผมพี่น้องนี่ มีการเขา เนี่ยพี่น้อง มันเป็นเอียง กบหรือเปล่า กบกันบ่กบกับงูล่ะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับ โอ้ บ่มีโต บ่มีโตครับผมแต่ว่าเหยื่อหลอนครับพี่น้อง เอียงวะ โอ้ เหยื่อหลอนเลยครับผม แต่ว่า มีห้อยเข้าไปนะครับผมแล้วก็ออกเนาะ น่าจะเป็นงูครับผม บ่แน่เนาะ อ่ะครับผมพี่น้อง นี่บ่าวแจมก็ กู้เสร็จแล้วเนาะครับเนาะฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับผม อ่ะครับผม ทั้งหมดบ่าวแจมก็ได้มา6แต้มเนาะครับเนาะ ใส่ใหญ่2แต้มครับผมมีใส่ยักษ์อยู่ใส่หนึ่งครับผม แต้มหนึ่ง ก็โอ้ถือว่าหมานครับผมใส่อยู่ติดขอบสระเนาะโอ้กบมันอยู่ขอบสระนะครับผมพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับผม นะครับ สำหรับ EP นี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะพามากู้ รอบกบนะครับผมก็หมานพี่น้องวันนี้จัดไป6แต้มนะครับ ก็ร่วมปะปนกันไปเนาะมีใส่ใหญ่ใส่น้อยครับผมพี่น้อง อ่ะสำหรับ EP นี้ก็จะขอ จบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขอขอบคุณสำหรับผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวแจมพาลุยนะครับเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยที่ห่างหายไปตั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ก็มี กิจจำเป็นนะครับผมที่บ่ได้ออกมา ถ่ายคลิปหรือมาเฮ็ด คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผม ไปอยู่โรงพยาบาลไปเฝ้าไข้ลูกนะครับผมพี่น้องก็เพิ่งได้ออกมานะครับ อ่ะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแจมนะครับผมพี่น้อง บ่าวแจมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ